วันนี้เราจะมารีวิวกาโร่ ในอนิเมะเรื่องวันพันแมน เป็นตัวสีดาว ที่เก่งมากๆ ตัวหนึ่ง เหมาะสำหรับมือใหม่ ไปดูกันเลย เข้ามากันในเกมละ วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ถ้าได้เป็นอะไร เป็นอะไร ใช้หมัดสายน้ำแล้วพุ่งเข้าไปข้างหน้าเหรอ ค่าวางเริ่มต้นใช้เงินห้าร้อย base damage อยู่ที่หกร้อยห้า ระยะยี่สิบห้าโจมตีสี่วิ สี่วิโจมตีครั้งหนึ่ง เดี๋ยววางตัวปั๊มตังก่อนแล้วกัน มาเจอกันตอนอัพตัวปั๊มตังเสร็จ ตอนนี้ก็วางตัวปั๊มเงินเสร็จแล้วนะ มาดูกันเลย กาโร่ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินหกร้อย บวกระยะห้า บวกพลังโจมตีหกร้อยเก้าสิบห้า อัพขั้นต่อไปใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกพลังโจมตีอย่างเดียว บวกพลังโจมตีหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด อัพขั้นต่อไปใช้เงินแปดร้อย บวกระยะห้า บวกพลังโจมตีหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อัพขั้นต่อไปใช้เงินหนึ่งพัน บวกระยะห้า บวกพลังโจมตีหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เปลี่ยน skill ไหนดูหน่อย skill เป็นยังไง กระโดดเข้าไปทุบพื้นเหรอ จริงด้วย กระโดดเข้าไปทุบพื้น อัพขั้นต่อไปใช้เงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกระยะสิบห้า บวกพลังโจมตีหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ตันแล้ว ถามจริง ตัวสีดาวหรือเปล่าเนี่ย damage แปดพัน เวอร์ไป damage แปดพันตัวสีดาว มือใหม่เอามาหาใช้เดี๋ยวนี้เลย ตัวละครโหดมาก เดี๋ยว เท่มาก ลองกาโร่แปดตัวหน่อย ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด อัพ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  อัพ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  อัพ อัพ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  โอ้ย อัพสิ อ้าว ตัวแอร์มาแล้ว กระตุกกระตุกนี่เอ้ย ไม่อัพไม่ได้แล้ว ไงกาโร่ตัวนี้ ถอดออกจากสำนัก หมัดไฟน้ำมามั้งอัพไม่ได้จริงด้วย อ๋อเงินไม่พอ หน้าแตก อ่ะอัพจันหมดละ แค่นี้แหละคลิปนี้ไปละ คลิปมีอยู่ห้านาทีสั้นไปเปล่าพี่น้อง แค่นี้แหละไปละ